สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้แอดมินจะมาเล่าเรื่องราวของเสาหลักหินผาอย่างฮิเมจิมะเกียวเมค่ะ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็เป็นเสาหลักที่เก่งกาจที่สุดเลยในรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็นับว่าเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นสุดๆเลยในชีวิตของเขา วันนี้เนี่ยแอดมินจะมาเล่าทั้งในแง่มุมที่ดีแล้วก็ในแง่มุมที่น่าสงสารมากๆเลย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราว Official ที่เพิ่งเปิดเผยมาไม่นานมานี้ค่ะ แอดมินเนี่ยก็นำมาแปลบทความจากญี่ปุ่นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบย่อยง่ายๆเลยจ้า แต่ก่อนที่คุณฮิเมจิมะเนี่ยจะมาเป็นเด็กวัดนะคะ ตัวของเขาเนี่ยก็คือมีคุณพ่อคุณแม่ปกติเลยนะ โดยที่พ่อของเขาเนี่ยเป็นโรคระบาดแล้วก็ป่วยตายไปค่ะ ส่วนคุณแม่ของเขาเนี่ยก็ตายหลังจากที่คลอดน้องของเขาออกมา เกียวเมเนี่ยเขามีพี่ชาย1คนค่ะ แล้วก็น้องชายอยู่อีก2คน พี่น้องของเขาทุกๆคนเนี่ยก็ป่วยตายไปตามๆกัน เรียกได้ว่าทั้งยากจนแล้วก็ป่วยต่างหาก ก็ครอบครัวนี้เนี่ยคงเชื้อสายแบบมีความเจ็บป่วยเข้ามาอยู่ในสายเลือดนะ เพราะว่าพ่อเนี่ยก็ป่วย คุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้แข็งแรงมาก แถมพี่น้องเนี่ยก็ป่วยตายไปทีละคนทีละคนจนเหลือแต่เกียวเมคนเดียว เกียวเมเนี่ยจึงต้องใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบากมากๆเลย แถมสมัยตอนที่เขาเป็นทารก เขาก็เคยป่วยแบบไข้ขึ้นสูงมากๆจนหมดสติไปเลย แต่ด้วยความที่เกียวเมเนี่ยก็นับว่าเป็นคนที่ดวงแข็งมากๆ จึงทำให้ยังมีชีวิตรอดมาได้หลังจากที่ป่วยนั้นค่ะ ถึงแม้ว่าตอนเด็กๆของเกียวเมเนี่ยตัวของเขาเนี่ยจะผอมกระหล่องเลยนะ ด้วยความยากจนแล้วก็อดอยาก จนพี่น้องของเกียวเมเนี่ยก็คือล้มหายตายจาก แต่เกียวเมเนี่ยก็ยังรอดมาได้ค่ะ แล้วตัวของเขาก็ยังมีพรสวรรค์ติดตัวมาอย่างหนึ่งนั่นก็คือพละกำลังที่มากเกินกว่าคนปกติ ถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะอ่อนแอมากๆ แล้วก็ผอมกระหล่องแค่ไหน ตัวของเขาเนี่ยก็ยังมีแรงที่ช้างสารมากๆ เรียกว่าสมัยเด็กของเกียวเมเนี่ยก็คือแบกความยากลำบากไว้เต็มแผ่นหลังเลยแหละ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยทั้งกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ พี่น้องตายหมด มีแต่ภาระหนี้สินนะคะ แล้วก็ยากจนแล้งแค้นสุดๆ ข้าวจะกินเนี่ยยังไม่มีเลย จึงทำให้ตอนสุดท้ายนะเกียวเมเนี่ยตัดสินใจที่จะมาอาศัยเป็นเด็กกำพร้าอยู่ที่วัดค่ะ และตัวของเขาเนี่ยด้วยความที่อาวุโสที่สุด เขาก็จึงเป็นเหมือนพี่เลี้ยงให้กับน้องๆที่เป็นเด็กกำพร้าที่มาอาศัยอยู่ในวัดนี้เหมือนกัน เกียวเมเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จิตใจดีมากๆมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยต้องเผชิญความยากลำบาก แล้วเจอคนที่ตกยากเขาเนี่ยไม่เคยลังเลในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนเลย เกียวเมเนี่ยถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะตาบอดมาตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่าประสาทสัมผัสอย่างอื่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าพิเศษสุดๆเลย คือมีประสาทสัมผัสรอบด้าน นอกจากการมองเห็นที่ดีกว่ามนุษย์ทั่วไปค่ะ ก็เรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยเหมือนกับ Daredevil เลยที่ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นก็คล้ายกับว่าเขาเนี่ยมองเห็นด้วยประสาทสัมผัสอย่างอื่นแทนนั่นเอง จึงทำให้หลายๆ ครั้งเนี่ยที่เกียวเมตาบอดแต่ว่าทำอะไรได้เหมือนคนปกติเนี่ยจึงทำให้คนรอบข้างเนี่ยมักจะมองเขาว่าเป็นเด็กขี้โกหกค่ะ เพราะว่าเขาทำอะไรได้เหมือนกับคนที่มองเห็นปกติเลย แล้วก็มีครั้งหนึ่งนะที่เขาเนี่ยเกิดไปทะเลาะวิวาทกับเด็กไม่ดี แล้วก็ถูกเด็กคนนั้นเนี่ยขว้างปาเข้าของใส่ค่ะ แต่เกียวเมเนี่ยก็หลบได้รัวๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าโอ้โหพริ้วไหวเหนือสายน้ำจริงๆ จึงทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยกล่าวหาว่าเกียวเมเนี่ยเป็นคนขี้โกหกค่ะ มึงตาบอดยังไงทำไมมึงหลบได้ทุกดอกเลย กูปาวืดหมดเลยจ้า แต่เกียวเมเนี่ยก็ใจเย็นนะ แล้วเขาก็ไม่ได้กล่าวโทษเด็กพวกนั้นเลย ทั้งๆที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ และหลังจากที่เกียวเมเนี่ยได้มาใช้ชีวิตอยู่ในวัด แล้วก็ผูกพันกับเหล่าเด็กๆพวกนั้นค่ะ แต่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่อสูรเนี่ยบุกเข้ามาแล้วก็ฆ่าเด็กๆพวกนั้นค่ะ เด็กพวกนั้นเนี่ยวิ่งหนีเกียวเมกันหมดเลย ไม่มีใครแบบอยู่รอให้เกียวเมช่วยเหลือเลยนะคะ เราถูกหักหลังจากไคงาคุอีกทำให้เกียวเมเนี่ยก็มีความระแวงอยู่ในใจตลอดเวลาเลยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลายเป็นคนที่ติดระแวงเลยนะคะ เวลาที่มีใครมาทำอะไรให้หรือว่ามีใครมาขอร้องอะไรเนี่ยเกียวเมก็จะมีความระแวงแบบฝังลึกเข้าไปในจิตใจเลยอะทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่นิสัยเสียตรงนี้ไปเลย แล้วเขาเนี่ยก็ไม่ได้ชอบนิสัยส่วนนี้ของตัวเองเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกียวเมก็กลายเป็นคนที่ปากหนักด้วย คือไม่กล้าไปสั่งสอนหรือไม่กล้าไปชี้แนะอะไรใครมากเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะลงอีหลอบเดิมกับตอนที่เขาเนี่ยใช้ชีวิตเป็นเด็กวัดนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าตอนหลังเนี่ยเขาจะมารู้ความจริง แล้วเด็กพวกนั้นเนี่ยวิ่งหนีเขาออกไปเนี่ยเพื่อที่จะไปตามคนมาช่วยเขาค่ะ กลัวว่าเกียวเมจะตาย โอ้ยเอ็นดู ก็คือทุกๆคนเนี่ยเป็นเด็กดีหมดเลยนะคะยกเว้นไคงาคุเนี่ย จึงทำให้ตัวของเกียวเมเนี่ยปลดแอกความรู้สึกที่อึดอัดตรงนั้นได้นะคะ เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างสำหรับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่เพิ่งเปิดเผยออกมาของ ฮิเมจิมะเกียวเมเสาหลักหินผาค่ะ โดยที่ความรู้สึกลึกๆของเขาแล้วก็อดีตที่เพิ่งเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมเนี่ย ก็ทำให้ยิ่งรู้สึกนับถือเขามากขึ้นไปอีก เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยทั้งเป็นคนดีแล้วก็มีความอดทนสูงจริงๆสำหรับเกียวเมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง Mai'R Mahou ด้วยจ้าสำหรับวันนี้เนี่ยแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า See you again จ้า